สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กันนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะครับการงานของชาวลัคนาราศีธนูนั้นคุณได้ไพ่กุมารทองและได้ไพ่พระอสุริราหูในช่วงจังหวะเวลานี้ในเดือนมกราคมชาวลัคนาราศีธนูนั้นการงานของคุณนั้นอาจจะต้องระมัดระวังหรืออาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยในบางสิ่งบางอย่างหากใครก็แล้วแต่ที่ทำงานอะไรเอาไว้ก็ขอให้มีความรอบคอบให้มากยิ่งขึ้นคุณอาจจะมีปัญหาจุกจิกจู้จี้กวนใจเกี่ยวกับในเรื่องของการงานหรืออาจจะมีการปิดบังซ่อนเร้นหรือหักหลังไม่ซื่อสัตย์ต่อกันก็ได้มีโอกาสที่จะผิดพลาดในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นรวมทั้งหากใครที่รับผิดชอบงานของคนอื่นก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้ส่วนใหญ่แล้วชาวลัคนาราศีธนูอาจจะเหนื่อยกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะค่อนข้างที่จะไม่มีความตั้งอกตั้งใจในเดือนนี้สักเท่าไหร่นักก็ขอให้คุณนั้นลุกขึ้นมาต่อสู้ลุกขึ้นมาเก็บรายละเอียดลุกขึ้นมาที่จะมุ่งมั่นเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานและดูเอกสารดูสิ่งต่างๆให้รอบคอบจะทำให้คุณนั้นผ่านพ้นเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับในเรื่องของการงานเป็นไปได้อย่างสูงเลยทีเดียวและในช่วงจังหวะเวลาเดียวกันนี้อยากจะบอกชาวลัคนาราศีธนูว่ายังมีบริวารที่จะคอยเกื้อหนุนสนับสนุนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานเป็นอย่างดีเพียงแค่ว่าคุณก็อย่าปล่อยปละละเลยให้บริวารทำจนทำให้เกิดความเสียหายเขามีหน้าที่เป็นผู้ช่วยคุณมีหน้าที่เป็นผู้นำหากการประสานงานและมีการสื่อสารกันได้เป็นอย่างดีการงานที่เคยมีปัญหาก็จะช่วยหนักเป็นเบาได้และจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือแก้ไขสถานการณ์ในช่วงจังหวะเวลานี้ได้เป็นอย่างดีใครที่มีโครงการใหม่ๆก็จะค่อยๆพัฒนาหรือค่อยๆแก้ปัญหาได้ทำให้โครงการนั้นเดินหน้าได้อย่างแน่นอนสำหรับในเรื่องของการเงินนั้นชาวลัคนาราศีธนูคุณได้ไพ่พระราหูและได้ไพ่พระศิวะจึงอยากจะบอกชาวลัคนาราศีธนูแบบนี้นะครับว่าช่วงจังหวะเวลานี้หากใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของโลกออนไลน์ในเรื่องของการต่างประเทศการเดินทางหรือทำงานเบื้องหลังแม้กระทั่งการค้าขายของวัตถุโบราณหรือความเชื่อทางศาสนามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองเป็นอย่างดีแต่ถ้าหากชาวลัคนาราศีธนูคนใดอารมณ์แปรปรวนในช่วงนี้หรือการใช้จ่ายตัดสินด้วยอารมณ์ในช่วงนี้มากจนเกินไปหรือลงทุนโดยที่ไม่คิดหรือไม่ละเอียดรอบคอบเพียงพอจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสผิดพลาดเสียเงินเสียทองได้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวดังนั้นอยากจะให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นชะลอการลงทุนหรือคิดให้รอบคอบหรือตรวจเอกสารให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรมิฉะนั้นแล้วการเงินของคุณนั้นมีโอกาสที่จะเสียหายได้มากกว่าที่จะมีรายรับที่ดีในช่วงนี้จึงอยากให้คุณวางแผนทางการเงินให้ดีเพื่อเตรียมพร้อมรับกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงจังหวะเวลานี้ สำหรับในเรื่องของความรักนั้นชาวลัคนาราศีธนูคุณได้ไพ่ขงเบ้งสำหรับคนโสดนั้นช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีกำแพงอยู่พอสมควรอาจจะเป็นเพราะคุณเข็ดกับความรักที่ผ่านมาที่เจอเจอการหลอกลวงหรือไม่ซื่อสัตย์ทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวแม้ว่าช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหาคุณค่อนข้างมากแต่ก็ทำให้คุณนั้นไม่เปิดใจมากพอหรือคุณนั้นค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวอยู่พอสมควรดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้ใครเข้ามาก็ขอให้คบกันเป็นเพื่อนไปก่อนยังไม่จำเป็นต้องรีบร้อนคุณจะได้เจอคนดีๆอย่างแน่นอนสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงจังหวะเวลานี้จะเป็นช่วงที่คุณนั้นได้ร่วมมือกันในการที่จะคิดวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของความรักของตัวคุณและคู่ครองเป็นอย่างดีมีโอกาสที่จะคิดโครงการร่วมกันมีโอกาสที่จะคิดถึงอนาคตร่วมกันได้เป็นอย่างดีเพียงแค่ว่าคุณอาจจะยังมีความไม่มั่นใจหรือยังมีความโลเลในบางส่วนซึ่งก็หากเปิดใจพูดคุยกันทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะลงตัวเพราะความคิดของคุณและคู่ของคุณนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้จะเป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะแสดงความคิดและทัศนคติได้ตรงกับคู่รักและมีเป้าหมายเดียวกันอย่างแน่นอนอีกทั้งจะเกิดความรอบคอบระหว่างการที่จะลงมือตัดสินใจทำอะไรร่วมกันก็จะเป็นคนคอยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในหลายๆด้านเพียงแค่ว่าคุณรับฟังอีกฝ่ายหนึ่งและอีกฝ่ายหนึ่งก็รับฟังคุณถือได้ว่าในช่วงจังหวะเดือนมกราคมนี้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆปัญหาที่แบกรับภาระเอาไว้หรือปล่อยวางไม่ได้ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมกราคมนี้ครับ